อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มก็ จะมาอัปเดตสวนบนบ้านนะคะ จะพามาชมสวนบนบ้าน ที่สวนระเบียงนะคะ พอดีมาเจอน้องนกเขาเนี่ยเขาไม่กลัวเลยอะ ตัวเอง ไหนตัวเองไม่กลัวคนเลยอะคะ จะทำรังเหรอลูก นี่ตกอีก ไปละ สวนระเบียงของป้าส้มนะคะ ดูขมิ้นขาวนะคะป้าส้มสั่งแบบเป็นหัวมาปลูก แล้วก็ปลูกบนบ้าน ตอนนี้ใหญ่มากแล้วค่ะ ปลูกใส่ถุงดินนะคะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะป้าส้ม สั่งประมาณเดือนกุมภานะ เดือนนี้ก็ กรกฎาแล้วนะคะ ปลายๆแล้ว 26 กรกฎาคม สั่งมาจำได้อยู่ว่าสั่งมาตอนกุมภานะคะ ใหญ่โตสวยงามแล้วค่ะ ส่วนระเบียงบ้านนะคะ เช้าๆอากาศดี ย้อนแสงไหมเอ่ย ย้อนแสงนิดๆเนาะ จะให้ดูชวนชม สวยๆ สวยนะ ที่สวนระเบียงบ้านนะคะ เขาก็ตระกูลกุหลาบหินนะคะ หนูไม่กลัวแม่เลยเหรอลูก ทำไมหนูมาใกล้แม่จัง อย่าไปทำอย่างนี้บ้านคนอื่นนะ เดี๋ยวเขาจะจับไปกินนะคะ นี่นกเขา อุ๊ยดอกนี่สวยจังอะ คุณนายตื่นสาย สวยไหม สวยอะ บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ ป้าส้มก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะคะ ก็ให้ชมสวนไปนะคะ ช่วงนี้เราอยู่ระหว่าง ล็อกดาวน์แบงคอกนะคะ หรือว่าล็อกดาวน์ทั้งประเทศเลยค่ะ อะไรก็ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ กับข้าวกับปลาก็ไม่มีแม่ค้ามาขายแล้วค่ะ ป้าส้มก็ไม่ได้ทำคลิปกับข้าวนะคะ ก็จะมีคลิปปลูกต้นไม้แล้วก็ คลิปสวนยางค่ะเพื่อนๆ แค่เอานี้ให้เพื่อนๆดูก่อน เห็นไหมเอ่ย นี่ อันนี้คือผักปังนะคะ ผักปังป้าส้มปลูกไว้ ก็จะเก็บ ยอดอวบๆออกดอกแล้วด้วยค่ะ สวยไหม สวยนะ ชอบอะ ส่วนระเบียงบ้านเนี่ยค่ะ มามุมนี้นิดหนึ่งก็จะมีมะนาวด้วยนะ มีมะนาวด้วยนะ พอได้เก็บกินนะคะ เก็บไปเกือบหมดแล้ว หมดไปชุดแรกแล้วค่ะ ชุดที่สองก็กำลังมา อันนี้นี่สั่งมาจากโคราชนะคะ น้อยหน่าสีม่วง ไม่รู้ว่าเขาจะม่วงหรือเปล่า ป้าส้มเอามาปลูกใส่กระถางเขาบนบ้านนะคะ <coughs> จะให้เพื่อนๆดู มุมนี้นิดนึง ข้างบ้าน เพื่อนๆดูตะลิงปิงดิคะ เดี๋ยวทำพริกเกลือขึ้นมากินข้างบนนี้เลยได้เลย ว้าย หล่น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  เห็นไหมคะ ดกไหม ดกอะ ดกยาวลงจะถึงข้างล่างเลยอะ เพื่อนเลยปะ ดูความดกของเขา ดกมากจริงๆ แล้วก็มีมะม่วงเบาด้วย ตรงโน้นก็ห้องนอนผสมใช่ไหม ถามไข่วะ นี่ อันนี้ผสมออกแบบดีไซน์เองนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนป้าส้มยังไม่มีตรงนี้ป้าส้มวางกระถางบนขอบระเบียง มันจะสกปรกอะค่ะ ขึ้นราแล้วก็ดำไม่สวยนะคะ พอเราดีไซน์แบบนี้หนึ่งวางได้เยอะนะคะ สอง ตรงขอบเขาไม่สกปรกด้วยค่ะ สวยไหมสวยนะ ตอนนี้ป้าส้มก็ออกมาถ่ายให้เพื่อนๆดูมะม่วงเบาที่บ้านป้าส้มนะคะ เห็นไหมคะ ดกมาก กำลังน่ากินแล้วค่ะ มะม่วงเบา ดกทุกช่อเลยค่ะ กำลังขบเพาะแล้วนะคะ ถ้ามีกุ้งเนาะ ทำอะไรกินดีนะ มะม่วงเบานี่เขาให้ลูกง่ายนะคะป้าส้มปลูกแค่2 ปีค่ะ ต้นแค่นี้เอง ตอนนี้น้องเขาก็ให้ลูกแล้วอะ ออกลูกแล้วอะ ดกด้วย เสร็จแล้วก็ข้างๆต้นมะม่วงก็จะมีต้นตะลิงปิงนะคะเพื่อนๆ ดกไหม ดกมากๆเลยเห็นไหม ไม่กินอ่ะ พอมีแล้วก็ไม่กินอ่ะ ดูความดกตะลิงปิงนะคะเพื่อน ส่วนบ้านป้าส้มนะคะ ดกมากค่ะ คิดถึงหลานชายอยู่เชียงใหม่อ่ะเขาชอบมากเลย ส่วนนี้ก็น้องใหม่ในบ้านนะคะ ปลูกได้2 วันแล้ว วันนี้รู้สึกว่าใบเขาแข็งขึ้น แล้วก็ เหมือนเขาแบบอวบน้ำขึ้นมาค่ะ แต่จะไม่รดน้ำแล้วค่ะ รดแค่ตอนที่ป้าส้มปลูกใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะปล่อยน้องเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเข้าไปดูที่เขา train มา train สี train แดดนะคะ หนึ่งอย่าให้แบบไหม้เกิน แล้วก็ต้องมุมนี้จะได้แสงตอนเช้าจนถึง 11 โมง มุมนี้นะคะ อันนี้น้องใหม่นะคะ ก็มาดูกันว่ามันจะรอดหรือเปล่านะ พยายามจะทำให้มันรอดค่ะ เราจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ให้มาดูสวนนะคะ อัปเดตสวนให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ